TRITON สีเทานกพิราบ ขวัญใจคนรากหญ้า แคปติดคอก พร้อมกับล้อแม็กล้อเวล งบผ่อนเดือนละ สี่พัน ตลอดสัญญา โอ้ ขวัญใจคนรากหญ้าอีหลีว่าใครเสมนะมันก็ต้องคนรากหญ้าอยู่แล้วเมื่อนี้แบ่งปันให้ให้พี่น้องไปสร้างโต ให้พี่น้องไปตั้งโต ให้พี่น้องไปทำมาหากินครับ ขายบ่แพง สองแสนกว่าบาทกับมิตซูบิชิ TRITON สีเทานกพิราบ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ รถปี สองพันสิบห้า มาพร้อมกับล้อแม็กเวลยางใหม่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ พี่น้องเอาไปผ่อนเดือนละ สี่พัน ไม่แสนกว่าเล่อ่าแสน แสนกว่าโลบนแสนแสนกว่าเล่เอาสันโอ้ยเบากันเลยนะ เปิดแคปได้พร้อมเด้อไปเปิดแคปบ่ได้เด้อนี่เปิดแคปได้ แอร์เย็นเจี๊ยบ สีเทานกพิราบเม็ดอาร์คเดิมนะมาพร้อมกับคอก เสมอหลังเก๋งพร้อม ยางใหม่สี่เส้น สีนี่หากินหมาน หากินขึ้น หากินมั่ง หากินมี่ มาเอาครับ ไฟท้ายแตกหน่อยนึง เดี๋ยวเปลี่ยนให้บ่ยาก เอาไปขายบักแตงโม ขายบักทุเรียนปุ่นข้างหลังไข่ขว้างยังอยู่นะปุ่นกำลังซ่อมซ่อมฝาท้ายข้างหลังอยู่มันเปิดบังไอ้ liner มันปิวหาย เดี๋ยวกำลังหาไลไซ liner ให้นี่ ไขควงข้างในก็มีนี่ <laughs> กำลังเช็คระบบไฟอยู่ ไอ้เสมลักรถสร้างมารีวิวก่อน เม็ดอาร์คเดิมนะเดิมบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ความนะแอร์เย็นเพ่งเพาะเบาะนิ่มสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันขวัญใจคนรากหญ้าผ่อนเดือนละสี่พันเครื่อง สองจุดห้า เดิมๆร่องแก้มเดิม แผ่นกันความร้อนนี่ประดิษฐ์ประดอยขึ้น <laughs> โอเคคันหน้าเดิม แอล อาร์ อยู่ครบ มาเลย จัดได้ทุกอาชีพครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเหตุไห่เหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านล่อพ่อกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพผ่อนสี่พันตลอดสัญญา เอาใจผู้ทุกข์ผู้ยาก เอาใจผู้รากหญ้า <laughs> ไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมนะครับ เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดวัยรุ่น